รายการอยากรู้
ถามกู
GURUTAIYA ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเอวานะคะ แล้วก็แพรวนะคะ
แพลวจ้ะ
ส่วนน้องไนท์อยู่ข้างล่างนะคะ ตอนนี้เรามาแนะนำเป็นตัวของ
แม็กซิสแม็กซิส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 
MAXXIS นะตัวนี้นะคะเป็นยางไทย
ยางไทยค่ะ
อ่าเป็นยางไทยนะคะ MAXXIS ตัวนี้บอกเลยว่าใช้ดีแน่นอน จัดไปเลยค่ะพี่แพรวโปรนี้นะคะ
นะคะ ตัวแรกเลยเนาะเป็น MAXXIS I-PRO นะคะ
อ่าตัวแรกเลย
เดี๋ยวจะยกขึ้นมาให้ดูจ้ะ
เดี๋ยวยกตัวอย่างขึ้นมาให้ดูนิดนึง ได้ยินข้างๆเป็นกำลังใจ
จ้ะ I-PRO ไหมจ๊ะ
อ่ะ
สำหรับ MAXXIS I-PRO ตัวนี้นะคะ
เดี๋ยวว่าจับให้
บอกได้เลยว่าเขาทำมาเพื่อการขับขี่บนถนนที่เป็นถนนในเมือง
อือฮึ
ขับขี่จะเก็บเสียงมากตัวนี้นะคะ
อือฮึ
การเข้าโค้งเข้าโค้งได้ดี มีขับบนถนนเปียกบอกได้เลยว่ายึดเกาะถนนได้ดีมากนะคะ ตัวนี้สำหรับ MAXXIS I-PRO ตัวนี้จะมาจัดโปรนะคะ เป็นไซส์เริ่มต้นนะคะ เป็นไซส์ สองศูนย์ห้าสี่ ห้าสิบเจ็ด นะคะ จะอยู่ที่เส้นละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทสำหรับยาง
อ่ะ
MAXXIS I-PRO ตัวนี้นะคะ ไซส์อะไรคะพี่เอวาขอดูไซส์หน่อยจ้ะ
ตัวนี้นะคะ
เป็นไซส์ สองสองห้าสี่ ห้าสิบแปด นะคะ สองสองห้าสี่ ห้าสิบแปด เส้นละ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทบอกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นยางปีล่าสุดนะคะสำหรับไซส์นี้นะคะ เป็นปีสองหนึ่งสัปดาห์ที่หกนะคะ
แล้วก็ของเรานะคะ ทุกตัวประกันโครงสร้าง หนึ่งปี สี่หมื่นโลนะคะ
ใช่ค่ะ
ยางยางบวม ยางระเบิดนะคะ โดยที่ไม่เกิดจากอุบัติเหตุไปขับเบียดขับตกหลุมอ่าอันนี้มาเคลมกับเราได้เลยนะคะ คุณลูกค้า
ใช่
แล้วก็ขอย้ำนะคะว่าคุณลูกค้าราคาที่เราแจ้งไปในโปรโมชั่นที่อยู่ข้างหลังนะคะ ในไพราคาข้างหลังนะคะ ถ้าราคาไม่โดนใจ
ขอสโลแกนจากได้คะ
เจอที่ไหนถูกกว่าค่ะ แคปหน้าจอมาเราพร้อมสู้ทุกราคานะคะคุณลูกค้า
ใช่ค่ะ ทักมาคุยกันก่อนได้นะคะ ยางไซส์ไหนยี่ห้ออะไรก็สอบถาม่เราเข้ามาได้เลยเนาะไม่ได้มีแค่แบ่รนด์
ใช ใช
MAXXIS อย่างเดียว
อ่า ที่ร้านเราจัด
แต่วันนี้เราเอาโปรเด็ดๆเป็นตัว MAXXIS มาแนะนำกันนะคะ
อืม อืม
เป็นที่ตัวต่อไปเลยไหม
ได้ได้ได้
จ้ะ
ย้ำนะคะ ยางที่ร้านเราเป็นยางใหม่ทุกตัวนะคะ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ เป็นยางใหม่หมดเลยนะคะรับประกันราคาถูกแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ อ่าตัวต่อไปเอาใจสายออฟโรดเป็นดอก
อ่า
เอที MAXXIS มีดอก เอ ที เหมือนกันนะคะ มาค่ะช่วยยกค่ะ
<laughs> แม็กซิสดอก เอ ที บอกเลยของเขาลายสวยมาก
เราเอาของจริงมาให้พี่เขาดูจ้ะ
จัดไปค่ะ
อันนี้จะค่อนข้างหนักนิดนึง
นะคะอ่าเดี๋ยวให้ดูข้างหน้าก่อนนะคะ ให้ดูข้างหน้านิดนึงนะ
สำหรับตัวนี้เป็น MAXXIS รุ่นเอทีเจ็ดร้อยนะจ๊ะ
เอทีเจ็ดร้อยนะคะ ตัวนี้คุณสมบัติของเขาดีงามจริงๆนะคะ คุณลูกค้า เพราะว่าอะไรรู้ไหม อันเนี้ยวิ่งได้ทั้งสองถนนนะคะ คุณลูกค้า
ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบหรือเป็นถนนแบบออฟโรดนะคะ
ใช่ ใช
บอกเลย่ว่าวิ่งได้ดีมากเลยเสียงรบกวนต่ำนะคะ
อ่า ใช่
ขับไปนะคะ นุ่มค่ะ นุ่มเหมือนขับอยู่บนปุยนุ่นเลยนะ
นุ่ม บอกเลยว่าวิ่งได้ทั้งสองถนนซื้อไปคุ้มมากๆ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นเนาะ ถนนสองถนนคืออะไร วิ่งทั้งถนนลาดยางที่เป็นถนนดำเหมือนบ้านเราปกติในเมืองนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นถนนที่เป็นถนนลูกรังหรือว่าเราเอ่อขึ้นป่าขึ้นเขาอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถตะกุยหน้าดินนะคะทำ
ใช่
เอ่อความชันอะไรอย่างเงี้ยมันยึดได้ดีนะคะ
เราจะแจ้งให้ว่าโครงสร้างยางของเขานะคะ เป็นแบบเข็มขัดรัดหน้ายางนะคะ
อ่า
ไร้รอยต่อถึงสองชั้นกันเลยนะคะ เพิ่มความแข็งแรงนะคะ ป้องกันการยืดขยายตัวของยางในขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูงนะคะ
อืม
ทนทานช่วยลดการสั่นสะเทือนนะคะ MAXXIS ตัวนี้นะคะ ร่องดอกยางช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของหน้ายาง เหมาะทุกสภาพถนนและสภาพอากาศนะจ๊ะ
อืม อ่า
ตัวนี้นะคะ
คือคือไม่ว่าจะอ่าปรบมือให้เขาค่ะ
ตบมือค่ะ
ของเขาดีจริงๆเลิศจริงๆนะคะ บอกเลยราคานี้นะ ใครกำลังมองหาตัวดอก เอ ที นะคะ เนี่ยเรามีตัวอย่างให้ดูลูกค้าที่มาเปลี่ยน
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะตัวนี้
อ่าลูกค้าที่มาเปลี่ยนที่ที่ร้านของเรานะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ อยู่ที่ข้างหลังเลยใส่แล้วลายสวยมาก
ตามที่เห็นเลยจ้ะ
แจ้งราคานะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ ไซส์สองสองห้าเจ็ดห้าสิบห้านะคะ เอ ที นะ ดอก เอ ที เจ็ดร้อยนะคะ เส้นละ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท แต่เดี๋ยวก่อน <laughs> นี่
แต่เดี๋ยวก่อนด้วยจ้ะ
ไม่เดี๋ยวก่อนได้คุณซาร่า แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ถ้าราคานี้ไม่โดนใจ
โทรมาภายในห้าวินาทีนี้นะคะ
ถ้าโทรมาภายใน ห้า นาทีนี้นะคะเราลดให้เหลือเส้นละ
ห้าวิพอ
สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท อ้าว จัดไปค่ะ <laughs> อ่า อันนี้เป็นโปรพิเศษนะคะ ถ้าใครสนใจนะจ๊ะ ขยับไปที่ไซส์ สอง สาม ห้า เจ็ดสิบ สิบห้า นะคะ ตัวนี้บอกเลยของพร้อมใส่นะคะ ราคาไม่ว่าจะเป็น สอง สาม ห้า เจ็ดสิบ สิบห้า หรือ สอง สาม ห้า เจ็ด ห้า สิบห้า นะคะ ราคาอยู่ที่เส้นละ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะจ๊ะ ไซส์ต่อไปเป็น สอง สี่ ห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ คุณลูกค้า ราคาเส้นละ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ไซส์ สอง ห้า ห้า เจ็ดสิบ สิบห้า ราคาอยู่ที่เส้นละ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้า ถัดไปค่ะ ไซส์ สอง หก ห้า ห้าสิบ ยี่สิบ ค่ะ ราคาเส้นละ สี่พันสามร้อย บาทนะคะ คุณลูกค้า แต่ถ้าอยากได้ราคาพิเศษกว่านี้ โทรมา เดี๋ยวเอวาให้ราคาพิเศษไปเลย
ใช่ ไม่งั้นทักเพจมาเลยแคปหน้าจอมาเลยจ้ะ
ใช่ค่ะ ใช่ อ่ะ ขยับไซส์ค่ะ หก ห้าสิบเจ็ด นะคะ ราคาที่เส้นละ สามพันสามร้อย บาทนะคะ สอง หก ห้า เจ็ดสิบ สิบหก ตัวนี้จัดโปรโมชั่นลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนเยอะมากพี่แพรว
ตัวนี้เลยค่ะสองหกห้าเจ็ดสิบสิบหก เป็นตัวนี้เลยจ้ะ
ใช่ตัวนี้
ตัวที่โชว์อยู่นี่เลยค่ะ
ใช่ ลูกค้าเข้ามาจัดเยอะมากตัวนี้นะคะ อยู่ที่เส้นละ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ คุณลูกค้าจากราคาหน้าร้านอยู่เส้นละ สามพัน กว่าบาทเลยนะพี่แพรว ตัวเนี้ยเหลือเส้นละ
อืม
สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ไซส์ถัดไปค่ะ ไซส์สอง
รู้สึกไซส์เขาเยอะจริงๆเลย
หกห้าเจ็ดห้าสิบหก นะคะ ราคาเส้นละ สามพันห้าร้อย บาทนะ แต่ถ้าเป็นไซส์ สอง หก ห้า เจ็ดสิบ สิบหก เมื่อกี้แจ้งไปเป็นเส้นละ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ อ่ะ ฟังดีๆนะ ราคาต่างกันนะคะ คุณลูกค้า และก็ไซส์พิเศษคือไซส์เทียบนะคะ คุณลูกค้าที่ร้านเราก็มีนะ สามสิบคูณเก้าจุดห้า อาร์ สิบห้า นะคะ ตัวนี้เส้นละ สามพัน บาท ส่วนไซส์ สามสิบเอ็ดคูณสิบจุดห้า อาร์ สิบห้า นะคะ ตัวนี้เส้นละ สามพันสามร้อย บาทนะคะ จบแล้วสำหรับดอก เอ ที เจ็ดร้อย ค่ะ
อ่าย้ำอีกครั้ ขอแคปชั่นค่ะ
เย่เย่เย่
ขอแคปชั่นไปจ้ะ
คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวโผล่หน้าก่อนคุณลูกค้าค่ะ เจอที่ไหนนะคะเจอที่ไหนถูกกว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ แคปหน้าจอแล้วค่ะ
ลำบากเนาะ
เราพร้อมสู้ทุกราคานะคะเราพร้อมสู้ทุกราคานะคะย้ำอีกทีนะแล้วก็ใครอยากได้ราคาพิเศษนะคะทักมา ทักมานะคะทาง inbox ไม่งั้นก็โทรมาสายด่วนสายตรงเลยตาม
ใช่ค่ะ อ่าเรายังไม่ได้แจ้งเลยถ้าพี่ที่สะดวกเข้ามาเดินทางเข้ามาไม่รู้ร้านอยู่ตรงไหนอะคะพี่เอวาใช่ค่ะตรงไหนจ๊ะ
เดี๋ยวแจ้งนะจ๊ะว่าร้านเราอยู่ตรงเส้นศรีนครินทร์ซอยระหว่างซอย สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสาม นะคะ ถ้าใครมาไม่ถูกทักมาค่ะโทรมาก็ได้นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะปักหมุดไปให้นะคะ
ใช่
ร้านเราชื่อร้าน Gurutaiya นะคะอืม
เข้ามาอย่าลืมนะคะติดต่อแพลวไนท์หรือวานะคะ
ใช่อยากให้น้องเอวาน้องแพรวน้องไนท์ดูแล
ที่อยากให้ใครดูแลนะคะแจ้งได้เลยนะจ๊ะอ่ะต่อไปเรามาที่ตัวพี่ใหญ่เลยนะตัวนี้พี่ใหญ่
พี่ใหญ่
ไม่มีของให้ดูนะคะเพราะว่าไซส์นี้เราต้องสั่งของใช่ไหมพี่เอวา
พี่ใหญ่ อ่า ใช่
อยากได้ต้องสั่งเป็นขนาดดอก เอ็ม ที นะคะ
อืม
สำหรับรุ่น MAXXIS เอ็ม ที เจ็ดหกสี่ นะจ๊ะขอรูปหน่อยจ้า
จัดไปค่ะโปรข้างหลังนะคะอันนี้ถามเข้ามาเยอะมากที่ร้านจัดโปรโมชั่นนะคะ
เอ็มทีเจ็ดหกสี่ MAXXIS จัดหนักๆดุๆสำหรับ
อ่า ใช่
สายแบบออฟโรดแบบ
ออฟโรดแบบหนักๆลุยๆลุยในป่าลุยเขาขึ้นเขาขึ้นดอยอันนี้เป็นดอกมัด
ใช่ค่ะ จัดตัวนี้ไปเลยจ้ะ
อืมเป็นดอกมัดนะคะถ้าวิ่งในเมืองก็จะเสียงแบบมุงมุงหน่อยแต่ว่า
ใช่ค่ะ
วิ่งได้เหมือนกัน <laughs> แต่ก็วิ่ง
สำหรับรุ่นนี้นะคะออกแบบพิเศษเลยช่วยให้มีประสิทธิภาพในการควบคุมทั้งถนนโคลนและหินขรุขระอย่างที่แจ้งไปเนาะ
อืมใช่
การออกแบบของผิวดอกของเขานะคะยางคู่ทำให้ง่ายต่อการบังคับทิศทางนะคะแถบบนร่องไหล่ยางนะคะออกแบบพิเศษช่วยสลัดโคลนและทำความสะอาดในตัวนะคะเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมขณะการขับขี่ของออฟโรดนะคะตัวนี้
อืม อือฮึ อืม อืม อืมเดี๋ยวแจ้งราคานี้ไปก่อนเดี๋ยวเราจะแจ้งของแถมแมปพร้อมยังทีหลังนะคะ
โอเคได้จ้ะอ่าหลบดูราคาค่ะให้ลูกค้าดูราคานะคะพี่เอวาแจ้งราคาจ้ะ
อ่าจัดไปค่ะ ไซส์เริ่มต้นนะคะอยู่ที่เส้นละ สามพันสองร้อย บาทนะคุณลูกค้า สามพันสองร้อย บาทไซส์ สอง สาม ห้า เจ็ด ห้า สิบห้า นะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทนะจ๊ะคุณลูกค้าถัดไปเป็นไซส์ สอง สอง ห้า นะคะ เจ็ด ห้า สิบหก นะ ฟังดีๆเส้นละ สามพันสามร้อย บาทนะคะ สอง สาม ห้า แปด ห้า สิบหก นะคะราคาเส้นละ สี่พันเจ็ดร้อย บาทและ สอง สี่ ห้า เจ็ด สิบ สิบหก นะคะราคาเส้นละ สามพันแปดร้อย บาท สอง สี่ ห้า เจ็ด ห้า สิบหก ราคาเส้นละ สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะคะและไซส์ถัดไปค่ะสองหกห้า
สิบหกขอสิบหก
เจ็ดสิบ สิบหก เนาะไม่งั้นก็เป็น สอง หก ห้า เจ็ด ห้า สิบหก เนี่ยราคาจะ diff กันอยู่ต่างกันไม่มากนะคะอ่ะ สอง หก ห้า เจ็ด เจ็ด สิบ สิบหก อยู่เส้นละ สี่พัน นะคะ แล้วก็ สองหกห้า เจ็ดห้า สิบหก ราคาเส้นละ สี่พันสี่ร้อย บาทนะคะ ถัดไปค่ะ สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด ราคาเส้นละ สี่พันหกร้อย บาท และ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด ราคาเส้นละ สี่พันสามร้อย บาทนะคะ สองเจ็ดห้า หกห้า สิบแปด ราคาเส้นละ ห้าพันสองร้อย บาท และราคาสุดท้ายนะคะ ไซส์สุดท้าย
ฟังกันดีๆ
สอง เจ็ดห้า หกสิบ ยี่สิบ อยู่ที่เส้นละ หมุนหมุนวงล้อ ขออนุญาตทำการหมุนวงล้อสักพักนึง
พี่เขาบอกเห็นแล้วค่ะไม่ต้องบอกแล้วค่ะแล้ว
เส้นละ เก้าพันสี่ร้อย บาท เมื่อกี้เราลืมแจ้งไปว่า ถ้ามาจัดแม็กพร้อมยางที่ร้านเราเราได้ของแถมอะไรอีก
อ่าลืมเลยอ่าก่อนไปจากของแถมเรานะคะ
พี่แพรวจัดไปค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นน็อตสีพี่สามารถเลือกสีได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีแดงสีน้ำเงิน หรือสีโครเมียมนะคะ
โครเมียม
คาลิปเปอร์ สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงินเช่นเดียวกัน และปลอกกันสั่นนะคะ แล้วก็ดูแลกันตลอดอายุการใช้งานยางกันไปเลยทีเดียวนะจ๊ะ
โอเคค่ะ วันนี้เราก็มาแจ้งโปรโมชั่นครบแล้วนะคะสำหรับที่เราจัดโปรตัวของ MAXXIS นะคะ ตัวที่เราจัดไปสามรุ่นนี้ แล้วก็มีตัวอื่นด้วยนะคะของ MAXXIS ยังไงก็ทักเข้ามาถามกันได้นะคะ หรือใครไม่สนใจไซส์นี้เอ่อไม่สนใจแบรนด์นี้เรามีทุกแบรนด์นะที่ร้านเรามีทุกแบรนด์ทุกราคานะคะสอบถามเข้ามาก่อน
แบรนด์นี้ เราจะหามาให้เพราะค่ะ เพราะว่าเราอยากได้อยากขายยางถูก
อืม
อยากให้พี่ได้ใช้ยางถูกๆและดีกันนะจ๊ะ
ใช่ และดีใช่ โอเคค่ะ วันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย